ต้องมีนะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โอเคกล้องนี้ต่อนะกล้องนี้ครับกล้องนี้นะสองสาม
กล้องไหนต่อครับกล้องนี้
โอเคเอาใหม่นะสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับพวกเรา
BadGuyMyBoss ครับ
ให้แนะนำทีละคน
อ่าโอเค
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมกาดกับพสุภาครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเจมส์นะครับเจมส์เพรสคอตนะครับ
สวัสดีครับผมเพิร์ธณภัทรครับ
สวัสดีครับผมคินนาราคินนนทิประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมแฟมนะครับแฟมตนุภัทรพุ่งสุวรรณครับ
สวัสดีครับผมนิกกัสนะครับ
สวัสดีครับผมเวกเตอร์สุภมนพัฒนาชัยเลิศครับ เป็นยังไงบ้างครับเห็นกำไลมีมีทั้งหมดเจ็ดใช่ไหมของแต่ละคนเป็นยังไงชอบแบบไหน เริ่มจากทางคนแรก
ครับของผมก็เป็นสีส้มนะฮะก็สวยมากๆครับ
อืม
ดังๆหน่อยพูดดังๆแนะนำทีละคนเข้ามา
อืมค่อยๆไล่มาต่อเลยพี่นิก
ครับสำหรับของนิกนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับจะช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะที่เขาบอกเลยว่าใครเจอเจ้านายดุเนี่ยต้องมีสีเหลืองติดไว้
ใช่
ใช่พี่กาใส่ก่อนเลย
ส่วนของแฟมเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียว แน่นอนว่าสวยมากๆแน่นอน ใช่
เรื่องการพูด
ดีนะ แล้วนี่ของกาดของกาดเป็นสีดำครับผมสำหรับวันเสาร์ครับ
สีดำ
เป็นช่วยเรื่องเงินเงินทองครับผมหมอบอกมา
เงินทอง
ของสำคัญเลยอันนี้
โอเคครับของเจมส์นะครับของเจมส์ก็เป็นสีดำเช่นกันฮะเกิดวันเสาร์เหมือนกันนะฮะก็จะช่วยเรื่องไล่สิ่งชั่วดีเอ้ย
ไม่ดี
สิ่งสิ่งไม่ดีออกนะ
สิ่ง
ครับของของเพิร์ธนะครับสีขาวครับ ก็เสริมพลังงานบวกแล้วก็จิตใจสงบอ่าเราเราอยู่แบบว่าแจ่มใสในทุกๆวัน
อืม
อ่า
ครับส่วนของผมนะครับคินนะครับใส่เป็นสีชมพูนะครับชื่อเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ
ความรัก
เรียบหรูดูดีมากๆเลยครับสำหรับแบรนด์ลัคนานะครับ
ครับ
แต่แต่ละคนคิดว่าความมูมันเกี่ยวกับชีวิตเราหรือว่ามันส่งเสริมชีวิตเราได้ไหม
โหนี่ผู้เชี่ยวชาญผมมีผู้เชี่ยวชาญมาด้วย
ผู้เชี่ยวชาญคนนี้เลย
พอดีเชิญมาพอดีเลย
ครับสำหรับตัวนี้รู้สึกว่ามันมีมันเป็นอีกหนึ่งส่วนดีกว่าในชีวิตของเราเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นแบบเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อ่า
ใช่อย่างน้อยแบบว่า
ยึดเหนี่ยวจิตใจ
วันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าประสบแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับในชีวิตเนาะแต่เราก็อยากมีสิ่งแบบบางอย่าง เช่นแบบวัตถุมงคลหรืออย่างเช่นแบบตัวนี้เองแบบของลัคนานี่เองก็แบบสามารถพกติดไว้ได้แบบว่าเป็นแบบเครื่องยึดเหนี่ยวในประจำวันของเราเนาะ
ใช่ แล้วด้วยความที่เขาทำเป็นแบบแฟชั่นด้วย มันจะแบบไม่ได้ดูว่าเรามูมากเกินไปเพราะบางคนเขาจะชอบแบบว่าไม่อยากให้ดูแบบว่าเราแบบ
ใช่ เหมือนมูมากจนเกินไป
แล้วก็นี่สำหรับแบบว่าใครที่ทำงานออฟฟิศหรือแบบมียูนิฟอร์มที่มันบังคับเลยนะหมอช้างแนะนำบอกว่าเราเลือกเป็นกำไลก็ได้ในการที่จะใส่ในเรื่องของแบบสีแต่ละวัน
ใช่
ใช่
ใส่ได้ทุก everyday look แน่นอน เพราะว่าไม่ไม่แบบโดดเด่นจนเกินไป แล้วก็ยังมีความแฟชั่นอยู่
ใช่ครับ
อ่ะอยากให้ฝากว่าถ้าใครสนใจต้องมายังไงบ้าง
อืม คุณครับ
ครับผมถ้าใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมจะมีบูธของลัคนาอยู่นะครับ มากันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าความปังปังแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้สั่งซื้อออนไลน์ก่อนอ่าสั่งซื้อในออนไลน์ก่อนเพราะว่า ตอนนี้คือเพิ่งเปิดตัววันนี้วันแรกแล้วก็สามารถจับจองในออนไลน์ได้เลย เพราะว่ามีครบทุกสีแน่นอนในตอนนี้
แล้วก็ใครอยาก สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ที่เพจของลัคนา หรือว่าทางเพจช่องทางของหมอช้างเนาะเขาน่าจะอัปเดตอะไรต่างๆลงไปครับ
อ่ะเป็นไงบ้างซีรีส์จบไปปีกว่าๆแล้วแต่ความนิยมเราก็ยังแบบได้อยู่
อืม
นะครับ
บอสเป็นไงบ้างอ่ะ
นะครับท่านเอลิส
ครับผมก็ซีรีส์จบไปแล้วนะก็เสียดายนิดนึงฮะก็เสียใจคิดถึงแบบ ตอนที่ถ่ายแล้วก็ตอนที่แบบนั่งดูผลงานด้วยกันแต่ก็อยากขอบคุณทุกคนนะที่ออกมา เพราะว่ากระแสตอนนี้ก็
ครับ
ยังแบบยัง เขาเรียกไงนะ hype กันอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ยังอินกันคนที่ยังดูไม่จบก็ยังตามไปดูหรือว่ามีคนที่ดูใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่
ก็เลยขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะอยู่ support กันไปแล้วก็อยู่ให้ความสุขกันไปเรื่อยๆนะก็อยากจะขอบคุณนะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ
รู้สึกไงพอซีรีส์จบแต่แฟนคลับไม่จบเขาก็อยากเห็น
เฮ้ย
มันมันมีผลเป็นมันมีเป็นนี่ไหม มันมีทิศทางการไปไหม
มีทิศทางการไปไหม
ตอนนี้ตอนนี้มีทิศทางครับมีทิศทางมีทิศทางไปเอ็นไปทางที่ดีแล้วกันนะ
อะยังไงบ้างเกมแล้วดิ
ก็เริ่มก็เริ่มมีคุยคุยๆบ้างแล้วครับผมทางหลังบ้านครับผมแต่ยังยังไม่ถึงเข้าแบบเป็นแบบ process ในการแบบยังอยู่ใน process การคุยอยู่ครับผมยังไม่ได้เคาะอะไรขนาดนั้น
แต่ภาพรวมรู้สึกพวกเราแบบเป็นเกียรติมากรู้สึกดีใจมากๆที่แฟนคลับชื่นชอบและอยากให้มันมีมันต่อเรื่อยๆรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในด้านที่ทำให้แฟนคลับมีรอยยิ้มไปกับมันด้วยครับ
ถ้ามันจะต้องมีจริง ๆ ในปีหน้าคิดไหมว่าอยากเป็นแบบไหน
ผมว่าแต่ละคนอะ
จริงๆ
ไม่เหมือนกัน
ใช่ ตอนเนี้ยก็คือมีคุยกันแล้วครับว่าแต่ว่าก็มีต่างกันบ้างแล้วก็มีคนที่เห็นเหมือนกันบ้างอาจจะเป็นเอ่อเนื้อเรื่องที่อาจจะดุขึ้นหรือว่าหวานขึ้นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ตามสไตล์ของคน
ทำไมงั้นเริ่มจากคู่นี้ก่อนอ่ะของเราจะยังไงจะกลับมาเป็นคนดีไหมซีซั่นสองหรือว่าเป็นอย่างนี้ คู่เรา
มันอ่าต้องใช้คำว่าต้องรอดูดีกว่า เพราะว่าคือ
ไม่เอาอยากรู้เลย
อยากรู้เลย
ไม่เอา สมมุติเลย
จะต้องเออ
ซีซั่นสองเหรอ
สมมติสมมติ
สมมุติว่าอยากให้เรื่องในเรื่องเป็นยังไง
ถ้าอยากอยากเป็นคนดีครับ
อ่าอยากเป็นคนดี
อ่ะอยากเป็นคนดีบ้าง
ก็ ต้องบอกเลยว่าที่เราเห็นกันจบไปล่าสุดเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เฉลยหรอกว่าเทียนายตายจริงหรือไม่ได้ตายจริง
เฮ้ย
เขารับเหรอ
คือไม่ใช่ตัวละครลับ
ยิงเข้าขนาดนั้นยังยังรอดอีกเหรอ
เฉียวหูเฉียวหู
ผมบอกเลยว่าเฟยหลงจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จิตใจอาฆาตขนาดนั้นเขาอาจจะแค่ยิงเฉียวมึงไปนิดนึงก็ได้ผมอาจจะตกใจสลบไป
อันนี้มันเรื่องจริงในพล็อตหรือว่าเรา
อันนี้เรื่องจริงในพล็อตที่กำลังคุยกันอยู่ครับ ไม่รู้
เออ
แล้วใครประกันตัวผมออกมายัง
อ๋อนี่ไงของเราอยู่ภาคต่อไง
อ๋อภาคต่อ
หนังที่เข้าโรงอยู่ตอนนี้ไง มีในนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
ค่อยมาเจอกันอ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้าง
ครับ
รักกันมากขึ้นหรือว่ารักกันแบบยังไง
บอกเลยว่าก็ต้องรักกันมากขึ้นแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ซีรีส์ถ้าถ้าเกิดว่ามีมีขึ้นมาจริงๆก็อาจจะรู้ลึกซึ้งถึงความสัมพันธ์ของเฟยหลงและลังมากขึ้น
อ่าใช่จะได้เห็นมุมของเฟยหลงบ้าง
ใช่ว่า
สรุปเป็นจอหมังเว่
ใช่
เขาบอกจินตนาการไง
จินตนาการ
อาจจะใช่ก็ได้เออ
Doctor Strange มาเลย
ใช่
อ่ะแล้วถ้าคู่ดีไซน์คู่เราอ่ะมันจะต้องรักในแนวไหน
พีพี
คนกับเปรต
โอ้ย
เอ้ามีนะมีมี
ถ้าถ้าสมมุติว่าอยากดีไซน์ใช่ไหมครับ
มี
อยากดีไซน์ให้ออกมาเป็นแบบว่าเป็นย้อนกลับไปก่อนที่เกิด Bad Guy แล้วกันนะใช่
วัยรุ่นวัยรุ่นเนอะ
ว่าว่ามันมันผ่านอะไรมากว่าจะได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องมาเจอกับเจมส์
ใช่ใช่ครับ มีความเชื่อมโยง
อย่างเราเป็นเพื่อนที่แสนดีหรือเราจะทำอะไร ถ้ามีซีซั่นสอง
ถ้ามีซีซั่นสองเป็นไปได้ก็อยากหักหลังนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาอยากหักหลังเขาอยากเป็นคนร้าย
ดีนะ ดีนะ ตัวละครดูมีอะไรใช่
อันนี้ก็คือหักหลังเลย
อยู่ดีตัวละครก็แบบพลิกบทบาทขึ้นมาเลยน่าสนใจนะน่าสนใจน่าสนใจ
มันไส้ใครที่สุดถ้าหักหลัง
นะมันไส้อันที่สุดอ่ะ
ที่ยืนอยู่เนี่ย
นี่มันไส้ที่สุดแล้วก็ร้องไห้เอะอะก็
ในเรื่องในเรื่อง
ไปหาเอะอะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
น่าจะอินนะอันเนี้ย
โมโหเหรอ
ใช่
น่าจะโกรธ
ดูออกทางโกรธ
ทั้งหมดเขาก็ยอมทุก อี พี นะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะปัดเป็นคนเริ่มเสมอ
ใช่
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 แต่ปุ๊บสักไอ้นี่เลย
ใช่แต่ปุ๊บ spark เลย แล้วแม่แม่ก็คือแบบว่าห่วงลูกมากแบบอย่ามาทำลูกฉันอย่าแต่ลูกพุ่งไปก่อนเลย
ห่วงตัวแต่พร้อมเสนอตัว
เออ ประมาณนั้นนะ
แล้วคู่เราเป็นไงบ้างถ้าต้องดีไซน์นะเจมส์ก่อน
รอบนี้เหรอเอ้าเอาเจมส์ก่อนได้
จริง ๆ ผมก็
อดใจไม่ไหวแล้ว
เราไปตัวเยอะนะเจมส์ก่อน
ผมถ้าเรื่องต่อไปหรือว่าเรื่องสองนะครับ ก็อยากให้เนื้อเรื่องในมุมมองผมมีเนื้อเรื่องที่รุนแรงขึ้นดีกว่า เพราะว่าเราก็อยากอยากอยากโชว์อีกมุมหนึงของเอลิที่แบบจากมันแรงอยู่แล้วแล้วก็แรงกว่านี้อีก
อันที่หนึ่งแรงไม่พอเหรอซีซั่นหนึ่ง
มันต้องยังไงอ่ะ
ต้องฆาตกรรม
อยากอยากอ่าอยากให้มีคดีที่ใหญ่กว่านี้ที่ไม่ใช่แค่อสังหาที่มันลึกลงไปอีกอะครับที่อาจจะแบบเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าเป็นการเขาเรียกไงนะ
ล้าง
มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาละกันดีกว่า ที่เข้ามาพลิกเนื้อเรื่อง
ซึ่งไงตัวละครตัวหนึ่งเข้ามา
นั่นไง
ได้แล้วครับพล็อตเรื่องพร้อมพร้อมแล้วครับ
โอเคเจอกันนะครับซีซั่นสอง
ฝากผู้จัดด้วยนะครับผมยังไงได้พล็อตเรื่องเรียบร้อยแล้วตอนนี้ character ครบ อ๋อผมเหรอ ผมอ่ะอยากอยากสลับ character บ้างรอบแรกเนี่ยรอบเนี้ยเราเป็นคนเรียบร้อยไปแล้ว รอบหน้า อยากจะเป็นคนร้ายๆบ้าง เพราะว่าน่าจะแบบว่าเรายังคิดไม่ถึงเลยว่าตัวเองอ่ะจะสามารถเล่นร้ายได้ไหมเพราะหน้าแบบเนี้ยแล้วต้องไปเล่นร้ายอ่ะจะทำให้คนเชื่อได้หรือเปล่า อันเนี้ยมันท้าทายดีเลยแบบสนใจมาก
เราอยากเอาคืนเขาบ้างไหมเพราะว่าซีซั่นหนึ่งเราได้เรื่องแรกเราโดนกระทำมาทั้งเรื่อง
<laughs> ผมเลยเลือกอยากเป็นคนร้ายๆนี่ไงฮะ
อยากเอาคืน
อยากเป็นอยากเป็นผู้กระทำบ้าง
ใช่ อยากเป็นคนเอาคืนบ้าง
พอซีรีส์มันจบได้รับความตอบรับนี้เราอยากจะขอบคุณใครหรือความรู้สึกเนี้ยแต่ละคนพูดกัน
อืมเริ่มจาก
ก็
คุณคิน
ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยยังคอยให้กำลังใจกันตลอดทุกครั้งที่มาก็มาเจอกันอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับทุกๆอย่างนะครับที่ทุกคนมอบให้กับเราแล้วก็ร่วมทางกันมาจากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับกับ
ใช่
BadGuyMyBoss เราทุกคนนะครับก็ฝากเอ็นดูพวกเราไปนานๆด้วยนะครับผม
ครับ
ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับ ทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ซีรีส์จบแล้วแต่ก็ยังยังอยู่กับพวกเราอยู่ ก็อยากให้ติดตามพวกเราทั้ง เก้า คนเลยนะครับไม่ใช่แค่ เจ็ด ทั้ง เก้า คนเลยก็ไม่ว่าใครจะเดินไปที่ทางไหนก็อยากให้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ
ก็สำหรับตัวเจมส์นะก็น่าจะพูดขอบคุณไปหลายรอบแล้วก็ยังอยากขอบคุณเหมือนเดิมนะตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ก็จะมีงานอย่างนี้มาคอยอัปเดตทุกคนเรื่อยๆนะฮะก็อยู่ติดตาม support กันไป แล้วก็รับรองนะว่าปีหน้ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งใจร้อนกันรอกันนะครับผม
ครับผมสำหรับผมเองก็เช่นเดียวกันครับอยากขอบคุณทั้งทีมงานขอบคุณช่อง แปด แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซีรีส์นี้ แล้วก็แฟนๆที่ให้การ support แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่แบบให้คนตัวเล็กๆอย่างพวกเราได้ไปอยู่ในพื้นที่สื่อของทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอยู่
ตัวเล็ก
ถึงจะสูง ร้อยเก้าสิบ กว่ากัน แต่ก็ตัวเล็กฮะ
สำหรับผมผมก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ทุกๆคนที่คอย support กันมา รวมถึงเวลามางานก็มาหากันก็รู้สึกว่ามันรู้สึกอบอุ่นจริงๆครับเหมือนที่พี่คินบอกว่า พวกเราก็เดินทางมาด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วเกือบจะปีแล้วครับ ปีกว่าแล้วก็อยากให้ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ support พวกเราในทุกทิศทางเลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับตัวนี้เองนะรู้สึกว่าอยากขอบคุณโอกาสจากทุกๆฝ่ายดีกว่า แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรานักแสดงทุกๆ คนเลย วันนี้ที่ไม่ได้มาด้วยนะครับก็ขอบคุณโอกาสจากทุกๆคนมากนะครับ
ก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับทุกๆแฟนคลับทุกๆ follower และทุกๆคนเลยครับที่ติดตาม BadGuyMyBoss มาตั้งแต่ยังเป็นหนังสือเล่มนิยายจนตอนนี้กลายเป็นซีรีส์ที่มีทั้ง
อืม
สิบสาม ตอนนะฮะสนุกมากๆเลยฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบติดตามพวกเราจนมาถึงจุดจุดๆนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีทุกคนนี่บอกเลยว่าเราก็คงไม่ได้มาจุดจุดๆนี้หรอก
ใช่
แต่ว่ายังมีย้อนหลังให้รับชมกันอยู่
ใช่ทางไหนครับน้อง น้องเอง
อ่ะน้องเอง
น้องนี้แหละ ครับผมก็ซีรีส์ของพวกเรานะครับ ถึงจะจบไปแล้ว แต่ BadGuyMyBoss เจ้านายร้ายรักยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ทางแอป Viu นะครับ และ GagaOOLala ครับสำหรับ Inter Fan and English
So you can watch our series BadGuyMyBoss on the Viu application and GagaOOLala. So see you guys on there. Hope to see you guys soon in the next event. So thank you so much. Take care.
Fan meet
Fan meet
Fan meet
มีติดตามให้เร็วๆนี้แล้วกัน
ต้องรอดู
ต้องรอดูครับต้องรอดู
ติดตามเร็วๆนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่มีเข้ามาก็จำนวนหนึ่งแล้วครับผม แฟนๆที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็รอได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ